โทสต์หมูหยอง
ไข่นุ่ม
เมนูที่แสนอร่อยทำกินง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ
อืม อร่อยมาก farmhouse ขนมปังแซนด์วิช ชนิดแผ่น สูตรใหม่ นุ่มกลืน อร่อยกว่าเดิม ว้าว
เริ่มจากการวางชีสลงบนขนมปังประกบด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น จากนั้นทาน้ำสลัดแล้วก็แบ่งหมูหยองใส่เล็กน้อยก่อนประกบด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น แล้วนำไปย่างให้ขนมปังเกรียมขึ้น ได้ที่แล้วมาหั่นตามยาว พันด้วยสาหร่าย ตอกไข่ลงในชามปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยตีให้เข้ากัน จากนั้นตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนใส่เนยลงไปรอให้ละลายเล็กน้อยใส่ไข่แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมให้เป็นไข่เยิ้มๆแบบนี้ละค่ะ ปิดไฟเลย ตักไข่ใส่บนขนมปังเลย แล้วก็ราดด้วยซอสเทอริยากิโรยหมูหยองอีกนิดเท่านี้ก็ได้เมนูอร่อยพร้อมทานแล้วค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อืม อร่อยมาก